มองงานผ่านเลนในการสะท้อนปัญหารวมทั้งภารกิจการปฏิบัติงานการขับเคลื่อนจังหวัดสระบุรีให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีมีสุข มารับทราบความเคลื่อนไหวกิจกรรมในรอบเดือนเมษายนที่ผ่านมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาอำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินมายังหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระราชทานเหรียญกาชาดสัมมนาคุณชั้นที่หนึ่งแก่ผู้บริจาคโลหิตครบหนึ่งร้อยครั้งและผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทยจำนวนสามสิบหกคน พระราชทานประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่สถาบันที่สนับสนุนการบริจาคโลหิตและผู้บริจาคโลหิตครบสามสิบหกครั้งและหนึ่งร้อยแปดครั้งจำนวนหกร้อยสามสิบเก้ารายของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคหนึ่งและภาคสอง โดยในโอกาสนี้นายสุทธิพงษ์จุนเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้เข้าเฝ้ารับเสด็จและรับพระราชทานเข็มบริจาคโลหิตครบสามสิบหกครั้งในครั้งนี้ด้วย เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้นำข้าราชการพลเรือนตุลาการทหารตำรวจและประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันแสดงความกตัญญูกตเวทีจัดพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงมีต่อชาติไทยและปวงชนชาวไทยเนื่องในวันจักรีณบริเวณวัดเขาวงอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี และผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้นำข้าราชการพลเรือนตุลาการทหารตำรวจและประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันแสดงความกตัญญูกตเวทีจัดพิธีวางพวงมาราถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์ที่ทรงมีต่อชาติไทยและปวงชนชาวไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา จังหวัดสระบุรีจัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินและกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดสระบุรีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดทองพุ่มพวง อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรีเพื่อนำเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ในการช่วยเหลือเด็กที่ครอบครัวมีฐานะยากจนในชนบท สำนักปฏิบัติธรรมสิริธรรมมุนีวัดศรีบุรีรัตนารามได้มีการจัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อให้เยาวชนที่ปิดเทอมภาคฤดูร้อนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีโอกาสในการบวชเรียนและศึกษาธรรมะโดยมีพระราชเมธากรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีและเจ้าอาวาสวัดศรีบุรีรัตนารามเป็นองค์อุปัชฌาย์ ส่วนที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารได้มีการจัดพิธีเวียนประทักษิณและขอขมามอบผ้าไตรตามโครงการบรรพชาสามเณรมัธยมปลายต้นแบบสู่ เอ อี ซี เพื่อสร้างเยาวชนต้นแบบความดีและพัฒนาคุณธรรมนำวิชาการไปสู่โรงเรียน ส่วนทางด้านของสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอกพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบรูปได้ออกปฏิบัติกิจธุดงค์โดยมีญาติโยมพร้อมใจกันใส่บาตรทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและทั้งหมดได้ออกสัจจะธุดงค์ครบสิบห้าวันเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาและหลายวัดในพื้นที่จังหวัดสระบุรีก็ยังได้มีการจัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรฤดูร้อนในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วย จังหวัดสระบุรีจัดพิธีต้อนรับเยาวชนตามโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนต่างถิ่นนำมาซึ่งความสมานฉันท์สู่ดินแดน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเด็กและเยาวชนใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มาพักอาศัยอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการดำริจากพระท่านพลเอกเปรมติณสูรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษซึ่งในการนี้นายอารีวงศ์อารยะรองประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้และคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี นายชัชชาติสิทธิพันธ์ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดเส้นทางถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศเหนือหรือที่เรียกกันว่าถนนบายพาสบ้านแพะโคกอำเภอเมืองสระบุรีหลังสะพานดังกล่าวดำเนินการก่อสร้างมาเป็นระยะเวลากว่า ห้า ปีทั้งนี้สะพานดังกล่าวหลังเปิดใช้แล้วจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนในการเดินทางสัญจรไปมาผ่านทางด้านทิศเหนือและภาคกลางอีกหลายจังหวัดที่จะผ่านในเส้นทางจังหวัดสระบุรีในช่วงทุกฤดูกาล จังหวัดสระบุรีได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาพร้อมทั้งได้มีการตั้งหน่วยบริการและจุดตรวจให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายและแนวแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดสระบุรีนอกจากนี้นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะยังได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณบริเวณจุดบริการทางหลวงทับกวางอำเภอแก่งคอยสระบุรีอีกด้วย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสระบุรีตำรวจเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิต่างๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุสาธารณภัยเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันและลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นให้แก่เจ้าหน้าที่โดยมุ่งส่งเสริมความรู้และเสริมสร้างประสบการณ์ในการระงับเหตุฉุกเฉินของเจ้าหน้าที่ในทุกระดับ หน่วยงานกอรมนจังหวัดสระบุรีได้บูรณาการหน่วยงานเข้าตรวจสอบจับกุมไม้พยุงล็อตใหญ่มูลค่าเกือบสองร้อยล้านบาทที่บริเวณหมู่บ้านหมู่ที่สิบสี่ตำบลซับสนุนอำเภอมวกเหล็กหลังจากมีการตรวจพบว่ามีการขนย้ายไม้พยุงหรือไม้ห่วงห้ามมาเก็บไว้ในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเป็นฟาร์มโคนมร้างที่เลิกกิจการมานานแล้วมีเนื้อที่ประมาณสองไร่เศษซึ่งแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ก็พบว่าอาจจะมีนักการเมืองท้องถิ่นหรือข้าราชการบางส่วนที่เข้าไปมีส่วนรู้เห็นในขบวนการค้าไม้พยุงเถื่อนครั้งนี้ด้วย ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้มีการติดตามจับกุมมาดำเนินคดีต่อไป สำหรับหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนเดือนนี้จะสัญจรไปที่บ้านคลองเรืออำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีโดยการนำบริการต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนไปให้บริการแก่พี่น้องประชาชนให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามนโยบายของรัฐบาลและตามนโยบายของจังหวัดสระบุรีขณะที่ทางด้านโครงการวิถีพื้นบ้านสืบสานความพอเพียงคู่เคียงวิถีพุทธเยี่ยมบ้านยามเย็นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรีได้มีการนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอบ้านหมอที่วัดหนองพันเรือพร้อมกับรับฟังปัญหาแนวทางการพัฒนาชุมชนของตนเองของชาวบ้านได้ถูกต้องตามความเหมาะสมและตรงความต้องการของประชาชนในชุมชน เหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตและอวัยวะจากผู้มีจิตศรัทธาทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเพื่อจัดหาโลหิตไปบริการแก่ผู้เจ็บป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆและสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินและยังได้มีการดำเนินการออกเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยในด้านต่างๆรวมทั้งมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรที่มีความขาดแคลนอีกด้วย สุดท้ายจังหวัดสระบุรีได้มีการจัดกิจกรรมอวดภาพเก่าเล่าตำนานเมืองสระบุรีโดยการรวบรวมข้อมูลประวัติความเป็นมาภาพถ่ายภาพยนตร์ตลอดจนสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดสระบุรีในอดีตเพื่อนำมาร้อยเรียงเรื่องราวไว้เผยแพร่ให้แก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีได้ศึกษาและเก็บรวบรวมไว้เป็นความภาคภูมิใจ โดยได้รับเกียรติจากนายสมบูรณ์ชุมศักดิ์วินิตเจ้าของกิจการโรงแรมเกี่ยวอันสระบุรีและคุณธงชัยลิขิตพรสวรรค์นักวิชาการอิสระมาร่วมเล่าเรื่องเก่าๆเมืองสระบุรีให้แก่พี่น้องประชาชนได้รับทราบ และในเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ของไทยปีนี้หน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนสื่อมวลชนในจังหวัดสระบุรีได้ร่วมกันรดน้ำดำหัวขอพรแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยเพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามให้คงอยู่ต่อไป
มันเต้นเชิญน้องมาเล่น
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเธอมันเปิ่นสะเทินท้อถอย